ซื้อน้ำยามาขัดไฟหน้าคนเดียว ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเป็นเหมือนในคลิปก็ได้นะครับ วันนี้อยู่กับฟอร์จูนเนอร์หน้าแชมป์ครับ เข้ารับบริการเคลือบเซรามิคไฟหน้า ตัวนี้บ่ใจ้แบบกาพ่นไอศกรีมนะครับ หลังจากวิเคราะห์แล้วว่าสามารถกลับมาใสได้ ก่อนอื่นก็ต้องเริ่มจากการเคลียร์เคลือบผิวเดิมออกให้หมดก่อนครับ หลังจากเตรียมผิวโคมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำการเคลือบเซรามิก cerakote ลงไปครับ โดยน้ำยาตัวนี้จะมีผลทำให้โคมไฟดูสว่างสดใส รวมไปถึงมีคุณสมบัติกันแสง UV ทนต่อริ้วรอยขีดข่วนต่างๆ และมีใบรับประกันจากแบรนด์ของน้ำยาเซรามิกตัวนี้ ฮับประกันถ้ากลับมาเหลืองหรือว่าลอกสามารถเคลมขัดเคลือบใหม่ได้ฟรีจนกว่าจะขายรถ เจียงใหม่และละปูนพร้อมหื้อบริการทั้งในและนอกสถานที่ครับ หากมีปัญหาไฟหน้าหมองเก่าสามารถทักเข้ามาปรึกษาสอบถามได้เลยครับ ส่งรูปไฟหน้าเข้ามาวิเคราะห์ฟรี ยินดีหื้อคำแนะนำแก่ทุกท่านครับ